สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลงเลขเด่นหลักร้อยนะครับ ระยะยาวซึ่งเดินต่อเนื่องมาจากวันที่แล้ว อ่าวันที่แล้ว ได้เลขเด่นหลักร้อยก็คือสาม ห้า หก เจ็ดนะครับผลออกหก แปด เจ็ดก็คือได้เลขหกเป็นหลักร้อยนะครับ จำนวนสี่สูตรนะครับ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะเข้าการคำนวณกันเดี๋ยว พอดีผมจะ ประชาสัมพันธ์ไปยังสมาชิกสักหน่อยนะครับอ่าสมาชิกที่สมัคร เข้ามารับสูตรดับนะครับ งวดที่งวดที่แล้วนะที่ออก ห้าหกสาม เมื่อก่อนนะเนี่ย ทีนี้วันนั้นอ่ะ มันจะมีสูตรหลุดอยู่บ้างนะครับ สูตรที่หลุด นะครับทีนี้ ผมก็ มีสูตรทดแทนให้ ถ้ามีถ้ามีสูตรหนึ่งสูตรใดหลุดผมจะทดแทนสูตรให้ทันทีนะครับ แต่ที่ผมจำลายไม่ได้หาลายไม่เจอ ก็เลยไม่ได้ส่งให้ไป ก็มีอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆเนี่ย ผมส่งให้ครบหมดแล้วตั้งแต่ หลายวันก่อนนะครับ ผม ก็ก็ถ้าได้ดูคลิปวิดีโอนี้ผมก็ ทักไลน์มาด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะส่งไป ชดเชยให้นะครับ อ่าก็คือ มีสูตรหลักร้อยนะครับที่หลุด หลักร้อยที่หลุดผมก็ลงสูตรนี้ส่งสูตรนี้ไปให้สมาชิกครบทุกคนแล้วนะครับ ไปทดแทนนะครับสูตรนี้ก็ ส่งมาตั้งแต่ส่งไปให้ก่อนออก งวดที่ออกหกแปดสามก็งวดปัจจุบันนะนะ ก็ เลขดับคือเลขศูนย์ก็คือ หลักร้อยหกนะครับ เดินมาก็ประมาณสองร้อยห้าสิบงวดนะครับยังไม่เคยหลุดสุดสุดยังไม่เคยหลุดนะครับ ผมยังไม่ได้ส่งให้สมาชิกคนหนึ่งผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าพอดีมีผู้ชม สอบถามมาว่าจะเข้าไลน์กลุ่มสมาชิกได้ยังไงผมก็นึกขึ้นได้นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเลยทีนี้นะครับ ก็ อ่าถ้ายังไงแล้วก็ฝากทักไลน์มาด้วยก็แล้วกันนะครับผมจะได้ส่งสูตรไปให้นะครับ อ่าเป็นสูตรนี้หนึ่งสูตรนะครับ อ่า แล้วก็ จะมีสูตร อ่าหลัก อันนี้หลักร้อยนะครับที่หลุดไป อ่าส่วนวันนี้สูตรใหม่ที่ลงไปก็เดินต่อนะครับ อ่าแล้วก็ สูตร อ๋อแล้วก็สูตรไหนกัน มันจะมีสูตรที่ไหนนะครับ อ๋อโอเคขึ้นมาแล้ว นะครับแล้วก็ ผมชดเชยให้อีกสองสูตรนะครับ ที่ส่งไปสมาชิกทุกคนแล้วนะครับ ส่งก่อนหวยจะออกไปแล้วนะครับก็คือ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรหลักสิบนะครับ ก็ ผลออก ดับที่เลขเจ็ดหลักสิบนะครับ ผลออกหกเป็นเจ็ดนะครับก็ ดับผ่านนี่คือสูตรที่ชดเชยไปนะครับ แต่ยังไม่ส่งให้สมาชิกคนหนึ่ง นะครับช่วยช่วยทักไลน์ไปด้วยนะครับจะส่งให้ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งผมก็ให้ไปอีกสูตรหนึ่งครับสูตรนี้นะครับ ก็ให้ดับหนึ่งไปสูตรนี้ชดเชยเหมือนกัน อันนี้ร้อยสามสิบงวดก็ห้าปีกว่าดับหนึ่งนะครับหลักสิบ สูตรหลักร้อยก็เดินมาสองร้อยห้าสิบงวดนะครับ สูตรหลักสิบก็เดินมาสองร้อยหกสิบงวดนะสูตรนี้ ทีนี้ก็สมาชิกที่จะ สมัครเข้าไลน์กลุ่มใช่ไหม เออเพราะเพราะผมผมไม่ค่อยไม่ค่อย นั่นไง ไม่ค่อยได้พูดเรื่องเรื่องเรื่องสูตรดับเรื่องสมาชิกเท่าไหร่ช่วงนี้ อ่าก็เคยนานๆครั้งหนึ่งพูดก็เอางี้แล้วกันถ้าต้องการสมัครสมาชิกก็ใช้ เงื่อนไขเดิมก็แล้วกันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อ่า อ่ามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ จะได้สูตรดับ ห้าถึงสิบ ปีนะครับตอนไหนบนดับสิบบน หกสูตรร้อยบนแต้มรวมสองตัวบน สูตรดับนะครับ แต้มรวมคือผมไม่ลงสูตรดับในช่อง เพียงแต่ว่า ก็แค่บอกว่าถ้าใครต้องการสูตรดับ เอาเก็บไว้ใช้เองไว้พิจารณาส่วนตัวเอง ก็โอเคก็สมัครสมาชิกช่องเข้ามาก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะส่งสูตรไปให้ นะครับ อ่าจำนวนตามนี้เลยถ้าสูตรไหนหลุดก็ผม เฉยๆให้ ก็ ใช้ลายนี้นะครับถ้าสนใจจริงๆก็ทักเข้ามาก็แล้วกัน นะครับเงื่อนไขก็ตามนี้เลยนะครับ อ่า อ่าใช้ลายนี้นะ ทักมาเลย ก็โอเคนะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่หลักร้อยกันเลยเพราะว่า หลักสิบ บนระยะยาวผมลงแล้วหน่วยบน ผมลงแล้วระยะยาวแล้วก็แต้มเริ่มสองตัวบนผมลงแล้วจับคู่ไว้แล้วเขาไปนั่งรออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำหลักร้อยกันซึ่งเดินต่อเนื่องมาจากงวดที่แล้วนะครับ เมื่อเราทำหลักร้อยกันแล้วเราไปจับชุดสามตัวบนตรงกันเลยนะครับ ใช้ตำแหน่งจับชุดไปก่อนนะครับส่วนเลขเด่นเดี๋ยวลงตามหลังครับ อ่าหลักร้อยนะครับมากันก่อนเลย อ่ะ วันที่แล้วนะครับหลักร้อยเอานี้ก่อน หลักร้อยงวดที่แล้วชนกันที่สามห้าหกเจ็ดเนาะ นะ อ่าชนกันที่สามห้าหกเจ็ด อ่ะก็คือเลขหกนะครับ ชนเด่นได้สี่ตัวก็คือเดินต่อไปเลย ก็คือได้เลขหก เป็นสูตรเจ็ดตัวสองสูตรแปดตัวหนึ่งสูตรเก้าตัวหนึ่งสูตรนะครับเดี๋ยวเราไปแบบเร็วๆกันเลย โอเคนะเดินต่อนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสถิติคร่าวๆย้อนหลังให้ ครับ อ่าบางทีผู้ชมใหม่ ยังไม่รู้ สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักแสนสามครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายหลักร้อย หลักร้อยหน้าที่หนึ่งสี่ครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหน้า หน้าที่หลักหน่วยท้ายที่หนึ่งเจ็ดครั้งบวกสี่ค่าคงที่ สองกับเก้าได้หนึ่งหนึ่งกับแปดได้เก้าเก้ากับสองได้หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดได้แปดแปดกับแปดได้หกหกกับสี่ได้ศูนย์นะครับได้ศูนย์ อ่าส่วนนี้นับแบบเรียงตัวนะครับได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ อ่าหลักร้อยได้เลขหนึ่งครับออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับถัดมาได้เลขหกอีกนะครับออกหกเก้าศูนย์ถัดมาได้เลขห้าห้าเก้าสามนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับที่ผมลงไปก็คือได้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับหลักร้อยได้เลขหกนะ อ่ะโอเคงวดที่เจ็ดสิบแปดผ่านเดี๋ยวดูต่องวดที่เจ็ดสิบเก้านะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ ตาลาย สูตรที่สองใช้หลักแสนสามครั้งหลักสิบสองครั้งหลักสิบท้ายสองตัวสองครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองสี่ครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งสามครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกห้าค่าคงที่นะครับ เจ็ดกับแปดได้ห้าห้ากับสี่ได้เก้าเก้ากับแปดได้เจ็ดเจ็ดกับแปดได้ห้า ห้ากับสามได้แปดแปดกับห้าได้สามสามกับห้าได้แปดนะครับได้แปด อ่า อันนี้ก็บวก อ่า หนึ่งรวดเดียวเลยนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับก็ได้เลขหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับหลักร้อย ถัดมาก็ได้เลขหกหกเก้าศูนย์นะถัดมาได้ห้าเก้าห้าเก้าสามนะครับ งวดถัดงวดที่ผ่านมานะครับที่ลงไปก็คือ งวดที่เจ็ดสิบแปดนะครับก็คือได้เลขหกนะครับหกแปดสาม อ่ะโอเค ทั้งสองสูตรเดินระยะใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือประมาณ เกือบเกือบแปดสิบงวดนะ ต่อมาดูสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สาม สูตรที่สามใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวหกครั้ง หลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้าย ที่หนึ่งสองครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่ค่าคงที่ สองกับเก้าได้หนึ่งหนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งกับหกได้เจ็ดเจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดได้สี่สี่กับสามได้เจ็ดเจ็ดกับสี่ได้หนึ่งหนึ่งบวก ศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งบวกสี่ได้ห้านะครับได้ห้า จากนั้นก็นับเรียงไปเลยครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรแปดตัวนะครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเมื่อกี้เป็นสูตรเจ็ดตัวนะครับ สูตรนี้จะเป็นแปดตัวนะครับ ก็ได้เลขห้านะออกห้าเก้าสามนะครับถัดมาก็ได้เลขห้าอีกออกห้าศูนย์สี่ว่าที่ผ่านมาที่ลงไปนะครับก็คือ ได้ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับได้เลขหกเป็นเลขหลักร้อย เดินต่อเป็นวันที่แปดสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาสูตรที่สี่ อันนี้หลายตัวหน่อยแต่เขาเดินมาหลายงวดแล้ว ก็ สลัดเขาทิ้งไปไม่ได้นะ ก็เดินมาก่อนเพื่อนเลยสี่งวดแล้วมั้งสี่ห้างวดแล้วมั้ง สี่งวดแล้วรู้สึกว่าลงช่องอะ จำไม่ผิดนะ สูตรนี้จะเป็นสูตรเก้าตัวนะครับเดินมาร้อย ยี่สิบร้อยสามสิบงวดแหละที่ว่า ครับ ใช้หลักแสนสองครั้งหลักสิบสองครั้งหลักหน่วยสามครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งสี่ครั้งหลักร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อย ท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสองค่าคงที่ สี่กับแปดได้สอง สองกับศูนย์ได้สอง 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 สองกับเจ็ดได้เก้า เก้ากับสี่ได้สาม สามกับศูนย์ได้สาม สามบวกสองได้ห้านะครับได้ห้าจากนั้นก็ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามไปเลยนะครับก็คือได้ห้าหลักร้อยนะครับได้ห้าหลักร้อยห้าศูนย์สี่นะครับได้ห้าหลักร้อยห้าศูนย์สามนะครับ งวดที่ผ่านมาลงไปห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับได้เลขหกเป็นเลขหลักร้อยนะครับเดินต่อเป็นงวดที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่ะ นี้ เรามาดู งวดนี้กันเลย ว่าจะได้เลขอะไรนะ ก็คงจะไม่ใช้สมุด นั้นแล้วล่ะเพราะว่ามันทับกันไม่ได้ละ ตาลาย เอางี้ดีกว่านะครับ ชัดดี เนาะ อ่ะเรารู้วิธีการกันแล้วเรามาบวกเลขกันเลยนะครับ อ่ะเริ่มจากสูตรที่หนึ่งเลย แปดบวกแปดได้หก อ่ะตัวเลขที่ที่ที่บวกเกินหนึ่งครั้งนะฮะผมได้เศษไว้ข้างบนหมดแล้วนะ แปดบวกแปดได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ สามกับเจ็ดก็ได้ศูนย์ นี่ก็ได้ศูนย์อีกได้สี่ อีกรอบนะแปดกับแปดได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ สามกับเจ็ดได้ศูนย์ อันนี้ก็ได้ศูนย์อ่ะค่าคงที่ก็คือสี่นะครับ แล้วก็ นับไปเลยนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เจ็ด แปด เก้าศูนย์นะครับเจ็ดตัวนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ สูตรที่หนึ่ง ห้าหก เจ็ด แปด เก้าศูนย์นะครับ ถัดมาสูตรที่สองนะครับ แปดบวกหกได้สี่ สี่กับหกได้ศูนย์ สองกับศูนย์ได้สอง สองกับสามได้ห้า ห้ากับแปดได้สาม สามหกได้เก้า เก้าห้าได้สี่ ครั้งนะแปดหก ได้สี่ สี่หกได้ศูนย์ สองกับศูนย์ได้สอง สองกับสามได้ห้า ห้ากับแปดได้สาม สองหกได้เก้า เก้าห้าได้สี่นะครับถูกต้อง ชนกับสูตรที่หนึ่งครับสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์นะครับ ที่สองนะ โอเค อ่าถัดมาสูตรที่สาม หกกับแปดได้สี่ สี่กับเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งกับสามได้สี่ สี่กับหกได้ศูนย์ ศูนย์กับแปดได้แปด แปดกับศูนย์ได้แปด แปดกับหกได้สี่ สี่กับสี่ได้แปดนะครับได้แปดนะครับอีกรอบนะ หกกับแปดได้สี่ สี่กับเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งกับสามได้สี่ สี่กับหกได้ศูนย์ ศูนย์กับแปดได้แปด แปดกับศูนย์ได้แปด แปดกับหกได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปดนะครับ อันนี้ก็แปดตัวนะครับเรียงกันไปเลยแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า อ่ะ สูตรที่สามนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวลงสูตรลงช่องไปก่อน ถัดมาก็สูตรที่สี่นะครับ สองกับหกได้แปด แปดกับหนึ่งได้เก้า เก้ากับหกได้ห้า ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้ากับเจ็ดได้สอง สองกับศูนย์ได้สอง สองกับหกได้แปด แปดกับสองได้ศูนย์นะครับได้ศูนย์นะครับอีกรอบหนึ่ง สองหกได้แปด แปดกับหนึ่งได้เก้า เก้าหกได้ห้า ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้ากับเจ็ดได้สอง สองกับศูนย์ได้สอง สองหกได้แปด แปดบวกสองได้ศูนย์นะครับ นับเรียงกันไปเลยนะครับ ยาวหน่อย เอาตัวเลย ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ครบแล้วนะครับทั้งสี่สูตรเรามาดูตัวชนเด่นกันครับว่างวดที่แล้วชนกันสี่ตัวสามห้าหกเจ็ดวันนี้ หลักร้อยได้เลขเด่นเลขอะไรนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปจับชุดสามตัวตรงกันเลย ห้าสี่นะครับ อ่ะสี่กับห้ายกคู่กันมาก่อนเลยชนสามสูตรไปก่อน สี่ห้า ชนสี่สูตรนะครับสี่ห้า อ่าเลขหกนะครับสามสูตรนะครับมาไม่ครบเลขเจ็ดนะครับก็มาไม่ครบนะครับ ส่วนเลขแปด หกกับเจ็ดมาไม่ครบเลขแปดหนึ่งสองสามสี่สูตรนะครับเลขแปดมาสี่สูตรนะ เลขเก้านะครับหนึ่งสองสามเก้ามาไม่ครบนะครับเลขศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ศูนย์สี่ศูนย์นะครับ สรุปก็คือวันนี้ชนกันสี่ตัวเหมือนกับงวดที่แล้วเลยครับเท่ากันเลย ชนที่ศูนย์สี่ห้าแปดนะครับหลักร้อย ระยะยาวจะเดินต่ออีกหรือเปล่าเนี่ย ศูนย์สี่ ห้าแปด ก็ลองลุ้นกันดูต่อนะครับ อ่ะ ได้ศูนย์สี่ห้าแปดเดี๋ยวเราไปจับชุดสามตัวบนตรงกันเลยครับ อ่าเราจะจับชุดแบบหลักก่อนนะอ่า ครั้งแรกเดี๋ยวตัวเด่นหลักหรืออะไรต่างๆสิบหน่วยบนหรือ ต่างๆเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยมาทยอยว่ากันสรุปกันไปทีละขั้นตอนนะครับ อ่าเพราะว่า อันนี้มันเป็นหลักสิบหลัก หลักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แต้มรวมสองตัวบน แล้วเดี๋ยว หลังจากคลิปนี้ไปเนี่ยผมจะลง ชุดแต้มรวมสามตัวบนนะครับ เนื่องจากแต้มรวมสองตัวบนผมได้ลงไปแล้ว นะครับ ผมได้ลงไปครบแล้ว นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาจับชุดสามตัวตรงกันเลย มาจากหลักสิบ ที่ใครดูคลิปแล้วก็ใครยังไม่ดูคลิปก็กดติดตาม แล้วก็ไปเลือกชมคลิป ต่างๆได้ครับ สูตรต่างๆที่เราชอบก็ก็ไปเลือกดูกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเรากดติดตามเนี่ยมันจะเลือกชมได้ง่ายนะครับ หลักสิบบนนะครับเนี่ยได้สอง สอง สาม หก เจ็ดเลขเด่นนะครับหลักหน่วยบนนะ อันนี้ครับเดินมานี่เดินมาร้อยกว่าเจ็ดสิบแปดวันนะครับก็แต้มรวมสองตัวบนนะครับก็คือศูนย์ สอง สามจับชุดกันแล้วก็คืออ่าได้ อ่าสิบหกชุดนะครับ เมื่อสิบหกชุดตรงเนี่ยครับมาตัดกับแต้มรวมสองตัวบนก็คือเราจะให้เป็นตัวเด่นสุดนะครับ อ่าผมทำอย่างนี้ ทุกสูตรที่ลงไปหมายถึงหลักสิบ หลักสิบเดินต่อแล้วหลักหน่วยเดินต่อแล้วแต้มรวมสองตัวบนก็เดินต่ออย่างเงี้ย อ่ะถ้าทุกอย่างยังเดินต่อปกติ เลขสองตัวบนจะออกนี่ครับ อ่าแล้วจะออกเลขเด่นเจ็ดชุดนี้นะ หนึ่ง สองตาลายหน่อยนะครับพอดีผมเขียนลงใน กระดาษผิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทั้งหมด เจ็ดตัวนะครับสองตัวบน เจ็ดชุดนะครับ สองตัวบนตรงนะ อ่ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่เลขสามตัวตรงกันเลย นะครับโดยเอาเลข สองตัวบน ที่เป็นเลขเด่นอ่าที่เป็นเลขเด่นที่เราเราเลือกไว้แล้วนะครับคัดแล้วจากแต้มรวมสองตัวบนนะครับ ก็มี สองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามเจ็ดแล้วก็หกหก หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกซึ่งอยู่นี่แล้วครับสองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามเจ็ด หกหก เจ็ดหกเนี่ยอยู่นี่ละ ครับผมได้ลงมาเรียบร้อยแล้ว โอเคนะ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้แต้มอ่า อ่าหลักร้อยเลขเด่นก็คือชนกันที่สี่ตัวนะครับคือศูนย์ สี่ ห้า แปด อ่ะสี่ตัวนะครับ คลิปถัดไปผมจะลงแต้มรวม สามตัวบนนะครับ ซึ่งเป็น อ่าเป็นงวดที่แล้วแต้มรวมได้แต้มเก้าแต้มศูนย์แต้มหนึ่งนะครับ ก็คือศูนย์นี้นะครับ แต้มรวมสามตัวบนนะครับเก้าศูนย์หนึ่งเดี๋ยวผมจะทำลงต่อนะครับแล้วก็มาจับชุดกับ ชุดสามตัวตรงนี้ครับได้ เหลือเลขกี่ชุดนะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ศูนย์ สี่ ห้าเราใส่ไว้หน้าเลยนะสองตัวบนสองศูนย์ผมยกไว้นี้ละสองหนึ่งก็ยกไว้นี้เลยนะ ก็คือศูนย์ สี่ ห้า แปดนะครับ ชุดสองศูนย์นะครับ ก็มีอ่าชุดสองศูนย์ก็มี ศูนย์ เป็นหลักร้อยสี่หลักร้อยห้าหลักร้อยแล้วก็แปดหลักร้อยนะครับ ก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์แล้วก็แปด สอง ศูนย์นะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับศูนย์ สี่ ห้า แปดนะครับ สามตัวตรงนะครับ ถ้าทุกสูตรเดินต่อเนื่อง เลขที่ผมกำลังเขียนอยู่นี้คือเลขสามตัวบนนะครับ ใครที่ยังไม่ดูสูตรต่างๆวันนี้ก็ย้อนกลับไปดูนะครับ ในคลิป ที่ผ่านมา จุดสามตัวตรงศูนย์ สี่ ห้า แปด เรามีอีกหลายหลายวิธีในการ คัดเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นบน อ่าหรือว่าเลขเด่นสิบหน่วยบนนี่ผมยังไม่เอามาชนเอามาคัดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเอาตำแหน่งกับแต้มรวมอย่างเดียวเลยนะครับ อ่ายังยังไม่อะไรนี่ก็คือวางกรอบของเขาไว้ก่อน ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ว่าเขาเดินจริงๆสามตัวตรงสองตัวบนอยู่นี้ อ่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปหลังจากเราเอาแต้มรวมมาเสร็จปั๊บเราก็จะไปจัดการเรื่องของ หาเลขเด่นบน ที่ค่อนข้างจะมีความชัดเจนสูงว่าน่าจะมาแน่ๆ อ่า คัดออกมาแล้วก็เลขเด่นสิบหน่วยบนเดี๋ยวผมจะทยอยลงสูตรให้นะครับ อ่าหรือใครมีสูตรอื่นๆก็สามารถเข้ามาตัดกับพวกนี้ได้นะครับ อ่าเราได้แล้วนะครับชุดสามตัวตรงนะครับ <coughs> จากหลักร้อยศูนย์สี่ห้าแปดนะ ทั้งหมดยี่สิบแปดชุดตรงนะครับ อ่า ยี่สิบแปดชุดตรงนะครับซึ่งดึงมาจากชุดพวกนี้จากนั้นเดี๋ยวพอแต้มรวมมาเราก็ จะรู้ว่าเลขเด่น ชุดเด่นคือเลขอะไรนะครับ นะ ส่วนก็มาตัดกับสิบหน่วยบนหรือเลขเด่นบนหรืออะไรก็ค่อยว่ากันจบต่อไปนะครับยังพอมีเวลาอยู่ นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะไปเพียงแค่นี้นะครับ อ่าสวัสดีครับ